หมอนี่จอดรถย่างเอาบ่
หนาวดิ ช่วยกัน
ไปเข้าไป นี่ ที่บ่ได้โกงกันดอก เบิดแล้ว
ยังนั่นปะ
ฮะ เอาผู้วานว่า
หลายตัว
หลายวะ สามลัง เอาแม่ยิบก้นเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม เจอกันนะครับเวลาตอนนี้ก็ 5:42 นาทีนะครับผม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศหลังจากเลิกงานแล้วนะครับลุงเกษตรจะพามาชมพวก ไม้ นะครับที่ ตัดขยายนะครับผมใน เฮาอนุบาลห้องอบเรานะครับ มีหลากหลายชนิด นะครับที่หนุ่มเกษตรนะครับตัดแล้วก็ ตัดชำเนาะนะครับ การขยายก็อาจจะแตกต่างนะครับจากเพื่อนๆเนาะ ก็แลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดเห็นกันได้เนาะอันนี้หนุ่มเกษตรก็ จะเป็นเอื้องไม้นาเนาะนะครับการขยายพันธุ์ก็ตัด เป็นข้อเป็นข้อเนาะหอก จะมาห่อด้วยสแฟกนมอสนะครับห่อด้วยสแฟกนมอสประมาณนี้ อีก15วันนะครับ15วันขึ้นไป ถึงจะ ชำลงดินหรือว่าถึงจะมีรากได้เนาะ อันนี้ก็เงินไหลมา ซินโคเนียมเงินไหลมา อันนี้ก็ห่อด้วยสแฟกนมอสกัน จะคัดเอาแต่พวกชนิดที่ด่างแล้วก็ออมชมพู รากมาดีมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูไม้ ที่มาจากจีนเนาะวันนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับผมปลูกเสร็จทุก หลายพันต้นเนาะก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยทีมงานเรานะครับชาวเกาหลีแล้วก็ชาวไทยนะครับร่วมกัน ปลูกนะครับผมทีมงานเรา อันนี้ก็จะเป็นพวก ไข่พวกอะโลคาเซียชนิดต่างๆเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มแทงหน่อแล้วนะครับ อย่าง ก็จะเป็นถุงเงินถุงทอง แล้วก็อะโลคาเซียบนกระดาษเนาะ นี่ก็สาลิกาเลี้ยนทอง ก็ปักชำด้วยดินแล้วก็มาอบไว้นะครับผม นางฟ้าจำแรง ภูปีกนกด่าง เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ตัดชำนะครับไว้เพื่อที่จะจำหน่ายเนาะเราจะพาไปดู วันนี้ไม้ วันนี้ที่ เราปิดหนุ่มเกษตรปิดห้องแป๊บหนึ่ง จะปิดประมาณนี้เนาะ นี่ห้องอบนะครับผม มาตรฐานเลยนะ กึ่งมาตรฐานนะครับผม กึ่งมาตรฐาน อันนี้ก็จะเป็นอยู่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นรางจืดนะครับผมรางจืด อันนี้ก็ นะครับรากมาดีแล้วนะครับแนะนำพี่ๆเพื่อนเลย อันนี้ การ ขยายพันธุ์นะครับผม ด้วยการ ตัดเหมือนกันนะครับ หนุ่มเกษตรทำ แบบไม่มากนะครับไม่สลับซับซ้อนเนาะเอาแบบวิธีง่ายๆเลย แล้วก็ได้ผลจริงนะครับก็เลย ต้องมาบอกต่อเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสวนใหญ่ๆที่เขาขยายพันธุ์แบบไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะหนุ่มเกษตรก็ นำ รางจืดนะครับเป็น สมุนไพรนะครับชั้นดี นะครับพี่ๆเพื่อนถ้าจะเอาไป นำไปใช้อย่างหนุ่มเกษตรก็ได้นะครับผมตัดทีละข้อทีละข้อนะครับเป็นข้อเป็นข้อแล้วก็ มาห่อด้วยสแฟกนมอสนะครับสแฟกนมอสเรานะครับต้องแช่น้ำให้ชุ่มก่อน นะครับแล้วก็ตัด รางจืดนะครับผมมาห่อตรงข้อเขา เนี่ย หลังจากนั้นก็มาใส่ถาดหลุมนะครับ ห่อใส่ถาดหลุม แล้วก็นำเอาไปอบ นะครับ ก็จะประมาณนี้ พวกระบบรากนะครับผมก็จะเยอะดูพิงครับผม พิงเยอะมาก เยอะนะครับไม่ ไปไหนมาไหนเลยนะครับยังอยู่สภาพเดิม เสร็จเอาลงแป๊บนึงจะพาไปดู ไม้ที่เรา ปลูกวันนี้นะครับผมแทบจะไม่ได้พักเนาะ พอมาถึงแล้วก็ทำการปลูกกันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู พื้นที่เราตอนนี้แทบจะไม่มีที่ไว้เนาะ นี่ก็ซิงโกเนียมนะครับผมออมชมพูออม มีทุกอย่างเลย ไปดู ตอนนี้เครื่อง อุ่นนะครับ ทำงานแล้ว เริ่มเย็นแล้วนะครับผมเริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้หนุ่มเกษตรก็ยังไม่ได้ปิดม่านด้านบนเนาะปิดนะครับเพื่อกันความหนาวเย็น อย่างบีโกเนีย ปลูกเสร็จนะครับ ดินนะไม่ได้สูตรนะครับไม่ได้สูตรเท่าที่ควรเพราะว่า พวกดินปลูกเรานะครับผมขาดมะพร้าวสับไปนะครับมีแต่ ที่หนุ่มเกษตรทำนะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับผม ก็จะเป็นพวกเพอร์ไลท์ peat moss มะพร้าวละเอียด มูลไลท์นะครับผม ซึ่งมะพร้าวสับมีน้อยนิดเดียวนะครับไป หนุ่มเกษตรไปเจอมาก็นิดเดียวก็เลยมาผสมผสานใส่นี่กันนิดนึง นะครับผม แล้วก็คือบรรยากาศเนาะ นี่ก็จะเป็นบอนสี บอนสีไม่รู้ว่าที่ไทยนะครับตัวนี้มันชื่ออะไรเนาะหนุ่มเกษตรยังไม่รู้จักชื่อเลย รู้แต่ว่าเป็นบอนสีเนาะ มีหลายพันต้นนะครับผม เฉพาะบอนสีเนาะบอนสีเนี่ยเป็นพัน นะครับจะมี yellow นะครับมีตัวด่างแล้วก็ตัวแดง นะครับ ไม้ที่ส่งมานะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหมือนกัน นะครับแข็งแรงดีอย่างบีโกเนียเนี่ยนะครับ แข็งแรงแล้วก็นอกเหนือจากที่ เราปลูกแล้วพวกใบนะครับที่ใบเขาหล่น ก็เอาไปชำต่อได้เนาะ เนี่ยได้สองเด้งเลย ได้ทั้งต้นอย่างเงี้ยเราสามารถ จำหน่ายนะครับผมจำหน่ายก็คัดเอาเฉพาะต้นที่ว่ามันไม่เยอะเนาะที่ว่ามัน มีอยู่ต้นนึงอย่างเงี้ยค่อยเอาจำหน่ายอันไหนต้นไหนใหญ่ๆเราก็จะไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับตัด ตัดชำนะครับใส่เนื้อดิน พิษมอสเพอร์ไลท์ แล้วก็นำไป อบก็ได้หรือว่าไปอยู่ใน ชำแล้วไปวางไว้ตาม ร่มลำไรลำไรหรือว่าร่มลำไรนะครับผม ก็ได้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณสักเดือนนึงนะครับอย่างช้าสุดเลย นะพวกระบบรากหน่อใหม่เขาก็จะขึ้นมา ก็สวยเหมือนกันนะตัวนี้ สวยนะครับผม วันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ หลังจากเลิกงาน วันนี้นะครับตอนเย็นอีกประมาณสักทุ่มหรือ2 ทุ่มเนาะ ไม้เนื้อเยื่อนะครับก็จะมาจากอินเดียนะครับวันนี้ก็ จีนนะครับอันนี้มาจากจีน คืนนี้นะครับก็จะมาอีกเป็นเนื้อเยื่อนะครับผม เป็นเนื้อเยื่อพวกอะโลคาเซียแล้วก็ฟิโลนะครับผม อันนี้มาจากจีนก็ อันนี้คล้ายๆแบบ หนุ่มเกษตรก็เรียกไม่ถูกเนาะ แต่ด่างสวยมาก คล้ายๆแบบขิงด่างประมาณนั้น เพราะว่าหนุ่มเกษตรดมแล้ว รู้สึกหอมแล้วคล้ายๆข่าด่างแคระหรือขิงด่างแคระนะครับผมประมาณนี้เนาะก็ พี่ๆเพื่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าหนุ่มเกษตรได้ข้อมูลนะครับจะบอกชื่อนะว่าชื่ออะไรนะแต่สวยเหมือนกัน อันนี้ yellow นะครับ ด่าง เหลืองด่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้หนุ่มเกษตรจะฉีดยา พวก อะไรนะ พวกเชื้อรานะครับผมพวกมาแล้วเน่าเปื่อยเนี่ยกันเน่ากันเปื่อยเนาะจะมียาตัวยานะครับผม เยอะมากนะครับเป็นพันกว่า 2,000 3,000 นะครับ เนี่ยสวนใหญ่นะครับผมก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนได้ดูเนาะว่า สวนใหญ่นะครับไม่ได้เพาะขยายเองเนาะ ส่วนมากสวนใหญ่ๆนะครับผมก็จะ ซื้อนะครับ เนื้อเยื่อจากต่างประเทศนะครับสั่งซื้อจากต่างประเทศ ทางนั้นนะครับผมแล้วก็นำมาปลูกนะครับเลี้ยงอนุบาล นะครับเลี้ยงเองดูแลเองเนาะ แต่ถ้าสั่งในลักษณะแบบนี้บอกพี่ๆเพื่อนไว้ก่อนเลยก็คือได้คุ้มมากนะครับผมเพราะว่าเราเลี้ยงนะครับเราก็สามารถแยกแบ่งแยก นะครับถ้าโตมาหน่อย นะครับก็เป็นราคาเนาะแล้วก็ได้จำนวนที่เยอะเนาะ สมมุติว่าเป็นขวดโถแก้วอย่างเงี้ยมา 40-50 ต้น มันก็คุ้มนะครับผมมาก็บางทีก็เลี้ยงสักพักอาจจะมีหนอนะครับแล้วแต่ไม้แต่ละชนิดมันก็แตกต่างกัน เนี่ย คุ้มนะครับผมถ้าเรารู้จักวิธีการดูแลนะครับรู้จักวิธีการเพาะเลี้ยงนะครับผม ไม้พวกเนื้อเยื่อเนี่ย เลี้ยงไม่ยากนะครับผม พี่ๆเพื่อนถ้ามี ปัญหาในการเลี้ยงเนื้อเยื่อเนาะนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาสอบถาม ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับมาถามว่าที่สวนเรานะครับ การเลี้ยงเนื้อเยื่อเลี้ยงแบบไหนใช้ดินควรใช้ดินอะไร นะครับผมขั้นตอนทำแบบไหนนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูคลิปที่ว่าที่ผ่านมานะครับที่ทางสวนเรานะครับได้ ทำ นะครับได้ดูแลนะครับ เลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับผม นี่ก็พวกนี้ simple นะครับผม ก็จะประมาณนี้ สำหรับ FC พี่ๆเพื่อนเนาะ แนะนำไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพวก Pink Lady นะครับผม ถ้าอยากได้นะครับผมสามารถสั่ง นะครับ ทักเข้าหาหนุ่มเกษตรได้เนาะนะครับราคาไม่แพงนะครับกระถางหนึ่งก็300นะครับผม300กว่า300นิดๆตีไว้400อ่ะต่อกระถางหนึ่งกระถางก็ 6-7 นิ้วนะครับความใหญ่นะครับใหญ่ถือว่าใหญ่มากแล้วก็สวยเนาะ นี่ฝากพี่ๆเพื่อนนะครับผมอยู่ที่เกาหลีใต้นะมีมากเลยนะครับเป็นลูกผสม เปเปอร์ลูกผสมเนาะ นะครับ เขา บลีดได้ลงตัวนะครับผม